สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ วันนี้ผมมาแบ่งปัน ประสบการณ์เหมือนเช่นเคยครับ เกี่ยวกับการสร้างระยะของภาพที่เรากำลังเขียนนะครับ ใช้ได้กับ การวาดภาพระบายสีทุกชนิดของสีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สีไม้ สีน้ำ สีเทียน สีชอล์ก สีโปสเตอร์ สีน้ำมันอะไรเงี้ย สีอะคริลิกพวกเนี้ยได้หมดขอให้เป็นสีนะครับ สีทาบงทาบ้านก็เอามาใช้ได้ ครับ เพราะว่า เทคนิคที่ใช้เนี่ย เกี่ยวกับวรรณะของสีครับวรรณะร้อนวรรณะเย็นอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ง่ายๆอย่างนี้เลยครับ ถ้าเราต้องการให้ ส่วนไหนในภาพเกิดความรู้สึก ลึกเข้าไปด้านในก็คือดูมันอยู่ห่างๆเราออกไปพูดง่ายๆนะครับในอย่างถ้าเทียบกับภาพที่ผมกำลังเขียนอยู่ก็คือ เนี่ยตรงแขนที่เขาเอามือจับด้ามสีไวโอลินอยู่ตรงนี้นะครับ มันอยู่ด้านหลัง ส่วนนี้อยู่ด้านหน้า ผมก็จะ เอาสีวรรณะเย็นนะครับ มาแทรก อยู่ตามเสื้อตามแขนเสื้อต่างๆนะครับ ส่วนตรงเนี้ยมันอยู่ใกล้สายตาเรานะครับพูดง่ายก็คืออยู่ระยะหน้าอย่างเงี้ยครับ นะ ก็จะเป็นสีร้อนนะครับ สีที่ให้ความรู้สึกอุ่นๆสีวรรณะร้อนนะครับ มันก็จะ ช่วย ทำให้มีความรู้สึกว่าอยู่ใกล้เรามากขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่เราจะเห็นพวกนี้อยู่ในการเขียนรูปวิว แต่อันนี้เรา เอาเทคนิคเดียวกันอะมาเขียนในภาพคนนะครับ ภาพคนเหมือน วิธีการก็เอาไปแทรกครับ เอาไปผสมอะ อยู่ ในตาม ส่วนไหนที่เราเห็นว่า มันจะต้องลึก นะครับ ตามความเป็นจริง ถ้าเรามองหน้าตรงๆ เดี๋ยวผมเลื่อนเปลี่ยนมุมกล้องครับ อย่างนี้ อันนี้คือนี่คือตรง ก็คือแบบ ที่เขาถ่ายภาพต้นแบบก่อนหน้าที่ผมจะเอามาเป็นแบบเขียนนี่อยู่ในตอนนี้นะครับ เราจะเห็นแล้วว่าอันไหนอยู่หน้ากลางหลังไปเงี้ยเราก็จะแทรกสีเข้าไปนะครับ ก็ใช้สีม่วงสีน้ำเงินพวกเนี้ย สีฟ้าอะไรเงี้ย ครับ เนี่ยไปแทรกระบายผสมเข้าไป แล้วก็ ถ้ามันอยู่ห่างมากๆ มันก็จะเริ่มมีความเบลอนะครับ เหมือนเราถ่ายภาพที่มีความชัดตื้นชัดลึกนะครับ มันก็จะเบลอๆขอบงานให้มันเบลอๆครับ อย่าให้มันคม พอมาข้างหน้าเนี่ย แล้วเราค่อยมาเก็บกับ สีไม้นะครับ แล้วเราค่อยมาคัดเนี่ย คัดให้มันคม พอมันคมชัดขึ้น มันก็ให้ความรู้สึก ใกล้สายตาเราเข้ามามากขึ้นนะครับ เนี่ย แบบนี้ เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาคัดอีกที ตอนนี้มันก็จะกระดำกระด่างกับรอยพู่กันรอยทีแปรงไปก่อน ถ้าคุณสังเกตดีๆ ตรงนี้ผมลงเป็นดำธรรมดา นะครับ แล้วเนี่ยผมเริ่มแทรกสีน้ำเงินสี ฟ้าสีม่วงเข้าไปเนี่ย มันก็จะ เกิดการตัดกันกับตัวด้ามไวโอลินตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ แล้วพร้อมกันนั้นข้างหลังผมก็เอาสีม่วงไปใส่ ส่วนขอบผมนั่นเนี้ยที่ให้ความรู้สึกลึกเข้าไปแล้วเนี่ย เวลาเรามองถ้าหน้าคนหันมาตรงๆมันอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่แบบเนี่ยเขาเอียงอย่างนี้ เพราะงั้นตรงด้านของ ส่วนบริเวณตรงเนี้ย ก็คือขอบผมด้านนั้นอ่ะมันอยู่ลึก ลึกกับกล้องนะครับกับกล้องที่เขาถ่าย อันนี้คือการตีความแล้วเวลา คือเรามองให้เป็น perspective นะครับ แล้วเวลาเรามาแทรกสีใส่มันก็จะง่าย ถ้าเทียบ ใบหน้านี้เป็น กล่องก็จะอย่างเงี้ยครับ สมมติผมวาดเป็นกล่องนะ ตรงขอบนี้ อยู่ใกล้เราละ นี่นะ มันก็จะเกิดความตื้นลึกต่างกันนะครับมิติของภาพ นะครับอันนี้ลึกเข้าไปด้านนี้อันนี้ก็ลึกเข้าไปด้านนี้ นะครับ นี่เป็นจมูกอยู่นี่ ตา นะครับ ก็มีหูอยู่ประมาณตรงนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นสันของเหลี่ยม ก็คือช่วงบริเวณนี้ แล้วเพราะงั้นแถวเนี้ย เราก็จะเริ่มเอาสีวันน้าเย็น มาแทรกเพื่อให้มันกลืนเข้าไปหา background นะครับ นี่คือวิธีที่เราเขียนนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูได้นะครับ โอเควันนี้มาแบ่งปันเทคนิคประมาณนี้ครับที่เหลืออยู่ที่ว่าเราจะเอาไปปรับใช้กับการเขียนรูปอะไรนะครับเพียงแค่ว่า ผมวาดรูปคน เท่านั้นเองก็เลย เอามาให้ดูเป็นแนวนะครับ ถ้าติดขัดตรงขั้นตอนไหนคุณก็สามารถคอมเมนต์เพื่อขอคำแนะนำเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวว่างๆแล้วผมแวะมาตอบให้นะครับขอบคุณครับ